สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียงสวัสดีครับช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้กะ ว่างจากการตอนกิ่งลิ้นจี่มาแล้วกะ มาเป็นบักลำไยพี่น้องลิ้นจี่ก็ขายบ่ได้เลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่มาอุดหนุนลิ้นจี่น้องพ่อหนึ่งของเกษตรหมูพอเพียงขอบคุณเป็นอย่างสูงกะลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดีผลผลิตก็มีคุณภาพ กิ่งตอนตอนนี้เริ่มกิ่งตอนเริ่มผลิตมาแล้วครับ ตอนนี้มาเข้าลำไยครับ ตอนนี้ลำไยเริ่มเม็ด เม็ดใหญ่แล้วพี่น้อง หน่วยดกพี่น้องดกดก ก็ตอนนี้บ่ได้แต่ง บ่ได้แต่งดอกแต่งหน่วยพี่น้องก็ให้ธรรมชาติเป็นคนแต่งกะเอาให้น้ำให้ปุ๋ย ช่วงแรกๆให้ปุ๋ยขี้ไก่พี่น้องตอนนี้ปุ๋ยปุ๋ยเคมีจะได้ใส่แต่ว่า ฉีดปุ๋ยเกล็ดแล้วครับฉีดปุ๋ยเกล็ดที่เดียวพี่น้องค่ายาขายลิ้นจี่กะปุ๋ยเกล็ดสิบห้าห้าสามห้ากะบวกแคลเซียมโบรอนบวกยาฆ่าแมลงพร้อมกะ หน่วยเราอุดมหน่วยเขียวงามพี่น้อง เบิ่งละหน่วยมาตรฐานความงามกะการนี้ไปกะไปมีสวนลำไยอีดอกคือกันกะ อย่าขาดน้ำพี่น้องเพราะว่ามันเป็นรอยต่อแล้งใส่ฝนกะมันสิเข้าหน้าฝนแล้วฝนก็ มาแน่มามาแน่เฮาจะขาดน้ำนะพี่น้องคันบ่ขาดน้ำหน่วยสิร่วงคันเฮาขาดน้ำนะครับประมาณนี้ครับนี่ครับ ลำไย ลำไยร่วง ร่วงเกิดการอย่างนั้นคือตอนนี้ลำไยตอนนี้หน่วยดกครับพี่น้อง ก็ธรรมชาติควบคุมการ การ บริหารจัดการของหน่วยเขาคือคันดกหลายต้นเขาสิโทรมเขาสิสลัดเด้อครับมันดกเกินไปก็เฮาบ่ได้ต้องแต่งกิ่งน้องพี่น้องให้ปุ๋ยสม่ำเสมอก็พอนี่ครับ ร่วงบ่ต้องตกใจพี่น้องแต่ว่า อย่าขาดน้ำกับปุ๋ยพี่น้องคันบ่มีปุ๋ยเคมีก็ใส่ขี้ไก่แกบเลยพี่น้อง ขี้ไก่แกบมีค่ามหาศาลกะเนื้อเนื้อลำไยที่เป็นผลดีว่าบ่เสียกะลองเบิ่งคันว่าคันเสียเกษตรหมูพอเพียงแล้วก็สิจวดเลยพี่น้อง นี่ครับเบิ่งครับหน่วยดอก อันนี้ก็ นี่พี่น้องว่าบ่เสียเดี๋ยวผมสิแกะเบิ่งเนื้อให้พี่น้องนี่นี่ อืม แขวก็บ่ค่อยมี นี่พี่น้อง ใส่ขี้ไก่เม็ดสิน้อยๆหน่อยว่าบ่เสีย นี่ครับ เม็ดซ้ำนี่พี่น้องการันตีครับ โดยเกษตรหมูพอเพียงครับลองเบิ่งหาบ่ลองบ่รู้พี่น้องไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อขี้ไก่แกบมีค่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากเกษตรหมูพอเพียง คันเฮ็ดสำเร็จแล้วผมจังสิเผยแพร่คันบ่สำเร็จผมบ่บอกพี่บอกน้องนะพี่น้องอันนี้ครับ ใส่ต้นละสอบได้ทั้งดีพี่น้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้ครับ ใส่แล้วก็หน่วยเขาสิดกหน่วยเขียวสม่ำเสมอพี่น้องแต่ว่าบางครั้งเราต้องฉีดปุ๋ยเกล็ดทั้งใบใส่น้ำมันดกเกินไปตอนนี้พี่น้องตอนนี้ได้อยู่ ห้าร้อยโลอยู่ดอก ก็น้ำ น้ำก็จะขาดหญ้าถ้าได้ตัดได้พี่น้อง หลังฝนตกอีกสองสามมื้อฝนสิตัดหญ้าใส่ปุ๋ยตัวท้ายสูงพอเริ่มเม็ดหันเม็ดเขาเริ่มดำเขาสิใส่ปุ๋ยตัวท้ายสูงพี่น้อง ผมซื้อปุ๋ยสูตรสิบหกแปดแปดมาสอบหนึ่ง แล้วศูนย์ศูนย์หกสี่มาสอบหนึ่งผสมกันผมจะได้สูตรสิบหกสิบหกแปดหกศูนย์ สูตรใหม่พี่น้อง คือสิบสิบหกแรกนี่คือบำรุงใบให้ใบเขียวใบเข้ม แปดตัวสองนี่ คือฟอสฟอรัสก็ว่าไม่หยังบำรุงบำรุงต้นให้แข็งแรงตัวที่ท้ายหกศูนย์ก็คือขยายหน่วยคุณภาพหน่วยดีพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็ให้น้ำ ก็สองมือให้สามมือให้พี่น้องนี่ครับน้ำมาจาก อันบ่ให้บ่ได้หน่วยจะล้นครับพี่น้อง นี่พี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนี่ตัวนี้น้อยก็เป็นหน่วยพี่น้องนี่ครับหน่วยงามหน่วยเขียวนะครับ ให้น้ำประมาณนี้ครับ ให้ว่าต้องให้แชะก็ได้พี่น้องให้ไปเรื่อยๆแต่ว่าอย่าให้มันแห้งคันพื้นดินเขาแห้งก็ มันพื้นดินแห้งหน่วยเขาสิร่วงพี่น้องนี่ครับตอนนี้ผมใส่ขี้ไก่แกบเครื่องนึงครับนี่ครับ นี่ครับการันตีกับหน่วยเขียวหน่วยเข้มงามพี่น้อง นี่ครับ หน่วยเขามันหน่วยร่วงก็ต้องตกใจพี่น้องลำไยช่อหนึ่งอย่าให้เกินห้าสิบหน่วยสามสิบหน่วยก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง นี่ครับตอนนี้รกครับพี่น้อง จากนี้ไปว่ายังไรพี่น้องอย่าขาดน้ำเลยพี่น้องเนาะ ต่อไปผมจะรีวิวไปเรื่อยว่าลำไยอี่ดอ จากสวนเกษตรหมูพอเพียงนี่แบบใดครับผมสิ พี่น้องติดตามนะครับติดตามส้มติดตามกดติดตามก็ได้ครับ ความรู้สิเผยแพร่ตลอดพี่น้องเนาะ ตอนนี้แดดแดดฮ้อนน้อยๆสิหดสวนต่อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวนเกษตรหมูพอเพียงนะครับนี่ครับ นี่ครับตกดีพี่น้อง ก็ถือว่าใช้ได้ สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง